นะลืมแล้ว
ครับ สวัสดีครับ FC ช่องชยันต์บ้านม่วง ครับมื้อนี้ผมมาที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้า
เสียงดังจักหน่อยครับสร้างเฮ็ดงาน
ครับ พอดีมาพ้อบ่าวเอทีมงานบ้านนาพร้อมนะครับ
สวัสดีครับ สบายดีครับ พี่น้องสุผู้สุคน
นิพนธ์คำตะกร้า
สวัสดีครับ
คนเก่งแห่งคำตะกร้า
<laughs>
ครับมื้อนี้ผมเบิ่งทรงผมเปลี่ยนไปจักหน่อยนะครับ
ครับ
พอดีมา
ทิศ ทิศ <laughs>
หานิพนธ์แต่เช้านะครับมื้อนี้ย้านบ่พ้อเพราะเพิ่นภารกิจเพิ่นหลายเด้ ในช่วงนี้นะครับให้ บ่าวเอทีมงานบ้านนาเว้าจักหน่อยซะก่อนครับ
<chuckles>
เชิญครับบ่าวเอครับ
นะครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับของ ชยันต์บ้านม่วงเนาะ
ครับ
FC แฟนคลับนะครับบ่าวเอกก็
ดังๆจักหน่อย
มาอยู่โคกหนองนาก็ประมาณสิ3อาทิตย์แล้วเดะครับพี่น้องครับ
โอ้โดน
มาช่วยอ้ายบ่าวนิพนธ์สร้างบ้านครับ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างกันไปช่วยกันไปเนาะนะครับอ่ะ
ว่ากันไปเอ้า
ครับ
ดีแล้วบ่าวนิพนธ์ได้มีบ่าวเอ
เสี ยงดังแหน่จักหน่อยเพราะว่าตอนนี้เรานั่งอยู่หม้องที่ ช่างเพิ่นกำลังตีผัง เฮ็ดหม้องจึ้งให้
ครับ
เข้าใจหม้องจึ้งบ่เอาเอง
<laughs> เฮ็ดหม้องจึ้ง
<laughs> มองจึ้งติ
ครับเฮ็ดหม้องจึ้ง
เฮ็ดหม้องจึ้งให้
โอ้ได้การเว้ย
ได้การ
ส่วนหลังนี้มื้อนี้เฮาสิไปซื้อของไปเอาของกับบ่าวเออยู่บึงกาฬกูบนเฮาครับพอดีขนมาบ่เบิดเมื่อวานนี้
ครับ ไปเอาของ ครับ
มื้อนี้ก็สิไปเอาของก็เดี๋ยวจั่งสิมาเฮ็ดกันต่อหลังนี้
ครับ
ก็เสียงดังแหน่จักหน่อยทางพุ่นสร้างเพิ่นจัดการบรรยากาศ
เอาจั่งซี้ล่ะเอา บรรยากาศจั่งซี้ล่ะบรรยากาศสดๆครับบรรยากาศสดๆ
สดๆ
สดๆบ่มีแต่งเสียงเพลงพร้อมบ่
มีเสียงแทรกมาแหน่
ครับ
มีแต่งเสียงดนตรีนำเนาะเอาสดๆเลย
มื้อนี้ก็ ขอบคุณคุณอาครับ คุณอาชยันต์บ้านม่วง
ครับ
สจ.ชยันต์มาเยี่ยมมายามมื้อนี้โอ้ต้นไม้เพิ่นก็ยังพุ่น
ครับ
ปลูกกะทันระเบิดอยู่ครับหลาย มื้อนี้แวะมาเล่นนำหลานชาย แวะว่าสิหาข้าวหาน้ำสู่กินบัด อันสิฟ้าวไปธุระ คุณอาก็สิฟ้าวไปธุระก็จั่งหาหน้าจั่งสิมา ปิ้งปลา แจ่วปลาแดกนั่งกินนั่งถามสารทุกข์สุขดิบ
ครับ
นำกันครับ มื้อนี้ก็ แวะมา ทักทายพี่น้องทางชยันต์บ้านม่วงนะว่าเอเนาะ
ครับแม่นๆๆ
ให้กำลังใจคุณอา จักหน่อยแวะ
บอกอันนั้นแหน่บอกอัน FC บ่าวนิพนธ์กดติดตามให้แหน่มัน
บ่ครับ
<chuckles>
ยังบ่ผ่านโปรเดะนี่เออ
พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้สจ.ชยันต์ครับให้ชยันต์บ้านม่วงครับ ให้คุณอา ให้พี่น้อง ทั้งทีมงานบ้านนา
ครับ
บ้านนิพนธ์คำตะกาครับให้กำลังใจ
ครับ
ทาง
ช่อง
ชยันต์บ้านม่วงแหน่จักหน่อยครับ
แม่น ครับ
กดติดตามให้แหน่จักหน่อย
ถ้าจังว่าเว้าเพราะว่าถ้าสร้างรุ่นสร้างตัดจบก่อน
<laughs>
<laughs> เออ
เพราะว่า คุณอาก็สินำเสนอสะท้อนสังคมซอยเหลือชาวบ้านครับเป็นแนวทางที่ เพิ่นเฮ็ดอยู่แล้ว ในตอนที่ดำรงตำแหน่งอยู่ถึงดำรงบ่ได้ลงดำรงตำแหน่งกับเพิ่นเฮ็ดตลอดครับเฮ็ด ซอยไทบ้านไทเมืองซอยไทบ้านสะท้อนปัญหา นำปัญหาให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องผลักดันหลายๆเรื่องครับ ก็เป็น คอนเทนต์เป็น การทำงานต่างคนต่างดำเนินไปแต่ละช่องแต่ละคอนเทนต์เนาะบ่าวเอเนาะ
ครับแม่นครับ
คือจัง อย่างผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาก็นำเสนอวิถีชีวิตของพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นอีสานบ้านเฮาพี่น้องทางสปป.ลาวครับ ที่ผมใช้คำว่าพี่น้องเนี่ยเพราะว่า บ้านเมียก็อยู่พุ่นผมมีพี่น้องอยู่พุ่นกับพี่น้องอีหลีครับคนไทย
ครับ
กับคนลาวอย่าปฏิเสธกันเลยครับว่าไทเฮาเป็นพี่น้องกัน
ครับ
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวฮักแพง
สำเนียงเสียงเว้าก็อันแม่นอันเดียวกันแม่นบ่ครับ
ประเพณีวัฒนธรรมอันเดียวกัน
ประเพณีวัฒนธรรมอันเดียวกัน
เฮากับ ไปนำเสนอวิถีชีวิต ทางคุณอาก็นำสะท้อนปัญหา ของชาวบ้านซอยชาวบ้านจังซี่ล่ะครับ ก็ ผู้ไทดำก็อีกแบบนึงหลายๆคนที่มีคอนเทนต์ต่างกันไป
ครับ
ไปให้เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจ ชยันต์บ้านม่วงเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องแฟนคลับของบ่าวนิพลคำตากล้าพร้อมทีมงานบ้านนาพร้อม
ครับ
เนาะเราเองเนาะ
โอเค
ครับ
บ่าวเอกเอาอีกหน่อยนะบ่าวเอกให้มันฮอด10 นาทีนั่นนี่
<chuckles> นะครับ
เว้ากับทักทายกัน
บ่าวเอกก็ ถือว่าเคยเบิ่งคลิปครับ คลิปแรกตั้งแต่ อ้ายนิพนธ์เพิ่นห่างหายนะครับห่างหายจากการเฮ็ดคลิปช่วงนั้นเพิ่นกำลังเฮ็ดโคกหนองนาใหม่ๆผมบ่รู้ข่าวว่าอ้ายนิพนธ์เป็นอยู่จั่งใดนะครับช่วงนั้นเนาะครับเนาะถือว่าเงียบ
โอ้ อ๋อ อ๋อ
แล้วผมก็ได้ไปเบิ่งช่องในช่องชยันต์บ้านม่วงนะครับถือว่าเป็นช่องแรกบ่อ้าย
อ๋อ
ช่องแรกช่องแรก
ที่มาถ่ายโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์
อ๋อ
แม่นแม่นแม่น
คำตากล้านะครับ
อืม
บ่าวเอกก็ดีใจนะครับถือว่าเป็นการอัปเดตเนาะ
ช่วงนั้นเฮียไปหลายเดือนนะ
โอ้โดนนะครับ
อืม
หลายเดือนหลายเดือน
2 เดือนกว่าเนาะ
เพราะว่า
อืม
กำลัง
ผมก็ได้ไปเห็นคลิปในช่อง
ซุ่มเฮ็ดหั่งอยู่
ครับ
อืม
บ่มีหั่งอยู่เนาะ
ที่นิพนธ์ตอนนั้นหายไปนี่เด้
หายครับหาย
ที่พอดีมาถ่ายไอ้โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์เทื่อแรกปุ๊บก็ประมาณแสนกว่าเนาะนิพนธ์เนาะ
ครับ
อ๋อ
ถือว่าพี่น้อง
แสนกว่าเดะ
พี่น้องให้กำลังใจ
คิดฮอด
พี่น้องเห็นฮอด
บอกง่ายๆคือพี่น้องคิดฮอดบ่าวนิพนธ์คำตากล้า
เออ
ดีใจแทนเด้
ครับ
บ่าวนิพนธ์บ่ได้ถ่ายทอดเป็น2 เดือน แต่ว่ามีช่องอื่นมาถ่าย
ครับ
แล้วพี่น้องยังตามไปให้กำลังใจอีกคือเก่าแม่นบ่ครับ
ครับครับครับ
โอ้ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
แสดงว่าพี่น้องคิดฮอดคิดถึง ครับ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เป็นกำลังใจให้ ที่คิดฮอดคิดถึงกันกะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีทุกท่านพร้อมที่เข้ามาในชีวิตครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณโอ้ครูบาอาจารย์พ่อแม่ ทุกท่านครับที่เฮ็ดให้ผม
ครับ
ก้าวมาฮอดคุมื้อนี้ความฝันเล็กๆของผมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอยากมี ที่ดินเล็กๆสักแปลงมีหม้องให้เมียปลูกผัก มีบ้านหลังน้อยๆ
ครับ
ได้อยู่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ก็ ขอบคุณอีหลีครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ให้กำลังใจเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของผมพร้อม ช่วยคำแนะนำหรือ ช่วยบอกช่วยอันใดแนะนำอันใดที่เราบ่รู้ก็อย่างเช่นบ่าวเอก็ช่วยมาเฮ็ดมาแปลงมาช่วยมาจับเหล็กจับขางก็
ครับ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับบ้านก็ จับเทื่อละอันสองอันไปเฮ็ดเทื่อละอย่างสองอย่างวิเคราะห์กันไปอ่านกันไปเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดบ่ได้เป็นช่างพร้อมเราก็
แม่นครับ ครับ ถึงมันสิช้าแต่ช้าแบบมั่นคงเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ช้าแบบสวยงามครับ
ครับ
เฮ็ดช้าช้าได้พร้าเล่มงามคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าครับพี่น้องครับ
แม่น ๆ
ค่อยเฮ็ดไปเราบ่ได้ฟ้าวครับเฮ็ดไปแบบให้มันมั่นคงหั้นนะพี่น้องบัดเทื่อเฮ็ดฟ้าวหลายมันบ่มั่นคงอยู่ได้10
อืม
ปีจั่งซี้เกิดว่าเราเฮ็ดช้าอยู่ได้30 ปีจั่งซี้แตกต่างกันเดะบัดนี้เฮ็ดเที่ยเดียวต้องเฮ็ดให้มันดีไปเลยครับพี่น้องครับ
มันบ่แม่นแนวมาเฮ็ดดู๋เด้เฮ็ดเรือน
แม่น
เฮ็ดเรือนนี่ผู้เฒ่าว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดเหี้ยนเฮ็ดเรือนเฮ็ดเหี้ยนมันบ่แม่นแนวเฮ็ดดู๋ครับพี่น้องครับเพราะว่ามันต้องเอาเงินเอาทองเป็นก้อนใหญ่ในชีวิตที่เอามาเฮ็ดครับแต่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญที่ต้องเฮ็ดคือกันมิฉะนั้นผมก็เลยให้ความสำคัญกับมันว่าต้องเฮ็ดให้ดีแล้วก็เป็นปัจจัยที่สำคัญปัจจัยสี่ก็คือที่อยู่อาศัยมันสำคัญเพราะว่าหน้าหนาวหน้าฝนมามันโอ้ยมันลำบากตั่วครับอยู่กระท่อมก็ถามว่ามันมีความสุขบ่ในมันมีความสุขอยู่ครับแต่ว่ามันก็จริงๆแล้วมันก็ลำบากอยู่ครับมันบ่ค่อยสะดวกสบาย
ครับ
อะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งการอัปเดตบ่ครับ
ครับเออ
ไปเบิ่งบ้านนำกันนะครับอ่ะ
อัปเดต ครับๆ ๆ ดี
ลองหันไปเบิ่งครับพี่น้องครับอ่ะพี่น้องเบิ่งนี่ครับเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วมื้อนี้นะครับมื้อนี้สิขึ้นดั้งนะครับสิขึ้นดั้งแต่ว่าก่อนสิขึ้นดั้งเราต้องไปเอาหน้าต่างซะก่อนนะครับเราจึงสิได้วัดขนาดใส่นะครับมันให้สิกะระยะได้ถูกต้องนะครับครับพี่น้องเบิ่งความเปลี่ยนแปลงตอนนี้นี่เสียงปอกๆแป๊กๆนะครับพี่น้องเพิ่นกำลังยกอีกหลังนึงนี่ครับมาเบิ่งทางนี้ทางนี้
ครับ
บ่แม่นเสียงดนตรีเดะเนาะ บ่าวเอเนาะ
นี่ครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับอย่างน้อยก็ได้ให้เฮาบ่ไหวเนาะสองคนเนาะครับเนาะสิ่ง
ตัวนี้นี่จะให้ช่างเพิ่นตั้งเสาให้ครับฟุต
ครับ
เฮ็ดงานพื้นให้แล้วขึ้นโครงหลังคานี่จะเฮ็ดเอา
ครับ
หลังนี้ก็แค่บ่มีหยังครับตั้งเสาแล้วก็มุงหลังคาซื่อครับเอาไว้อั่นหลบแดดหลบฝนเวลาพี่น้องมาเยี่ยมมายาม
ครับ
หรือแขกไปไทมาแม้แต่ตัวเจ้าของเองเวลากินข้าวจั่งซี้ล่ะครับยามเว็นก็ตากแดดกินแนวนี้ครับมันก็เลยต้องได้อาศัยได้ร่มอยู่ก็เลยให้ช่างเพิ่นมายกเสาให้ส่วนโครงหลังคาเนี่ยสิเฮ็ดกับบ่าวเอ
ครับ
แล้วจะมุงกันเองเฮ็ดกันเองครับ
ครับผม
จั่งว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปมันสิเป็นหลังคาบ่ก็จั่งถ้าติดตามเนาะ
<chuckles> ครับ
บ่าวเอเนาะ
ครับ
อ่ะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณสจ.ชยันต์ครับขอบคุณชยันต์บ้านม่วงครับขอบคุณคุณอามาเยี่ยมมายามหลานชายมื้อนี้
ครับ
บ่ได้เจอกันโดนเพราะว่าต่างคนต่างยากภารกิจครับก็มื้อนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่แวะเข้ามาหาบ่าวนิพนธ์มาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันครับมื้อนี้แต่ว่าสิเฮ็ดแนวกินปันกินก็เพิ่นก็ว่าสิเดินทางอยู่ว่าซั่นก็หาหน้าหารุ่นครับจั่งสิมาปิ้งปลาตำแจ่วบักกอกกินนำกัน
ครับ
กินหยังก็แซ่บดอกครับกินกับคนที่เรารักแม่นบ่ครับคุณอาครับ
ครับ
ครับ แม่น
บ่จำเป็นเนาะเราต้องกินดีอยู่ดี
จ้ำปลาแดกก็แซ่บคือเก่า
ครับ
กินปิ้งปลากินกับคนรู้ใจ
กินอะไรก็อร่อยแม่นบ่ <chuckles>
ครับ แม่นครับ มีแนวแซ่บๆก็คิดฮอดตั่วครับ คือผมเคยเว้าเสมอว่าปลาทูตัวเดียว เฮ็ดจั่งใดเราสิกินได้โดนครับก็คือมีหยังแซ่บๆนี่สิคิดฮอดผู้นั้นผู้นี้ เวลามีแนวแซ่บๆก็คิดฮอดที่คนที่เรารักเราแพงเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่ดีทุกท่านนี่คิดฮอดครับคิดฮอดซุผู้ซุคน อยากมากินข้าวกินน้ำนำกัน แต่เวลามีอันใดทุกข์เก็บไว้ในใจตั่วนิสัยบ่าวนิพนธ์สิเป็นจั่งซั้นครับคุณอารู้ดีครับ
ครับ
บ่ได้เอาความทุกข์ไป ให้ผู้อื่นมาแบกนำกะด้อ บ่อยากให้รับรู้แล้วก็เดือดร้อนมาก็บ่ได้ โอ้หนักปากอยู่เอ่ยปากนำคนเขาสิตายแท้ๆพู้นล่ะเขาเจ้าส่วน มาส่วนเอาซื่อ
ครับ
ครับ
ๆยังยอมรับความช่วยเหลือจากผู้ที่มาช่วยเป็นจั่งซั้นนะครับ จริงๆแล้วก็บ่ได้ว่าโอ้บ่าวนิพนธ์คือสิเงินหลายเนาะเฮ็ดสร้างเอาจริงๆแล้วก็มันก็บ่หลายนะครับไปกู้หนี้ยืมสินมากันครับพี่น้องครับ
แม่นๆๆครับ
ติดหนี้ ธ.ก.ส. บ่นิพนธ์
ถูกคือกันเบิดครับผู้ใดก็ดาย
ครับแต่ว่าเราก็บ่แม่นว่า เราก็ต้องสู้ไปตามวิถีชีวิตของพ่อแม่เราก็สู้ดิ้นรนมาจั่งซี้คือกันก็เฮ็ดไปอันใดพอเราเฮ็ดได้
ครับ
ดิ้นรนปากกัดตีนถีบกันไปสู้กันไปเพราะว่ารังมันสำคัญเนาะครับบ่ว่าสิเป็นนกหนูปูปีกมดหมดนี่มันรังหม้องอยู่นี่มันสำคัญ ฉะนั้นเราเป็นคนเองนี่ผม ตัวคนเดียวนี่สมถะแท้ๆบ่เป็นหยังครับอยู่ได้ทีนี้ลูกเมียเราอีก เราเลยต้องให้ความสำคัญกับมันต้องเฮ็ดให้มันแล้วซะพายุฝนมาลมหนาวมาคือจั่งซี้ล่ะหนาวนี่ไปนอนขดกันอยู่
ครับ
มันก็ลำบากครับก็เลยต้องรีบเฮ็ดบ่มีก็ต้องไปหามาซะก่อน เพราะว่าก่อนฝนจะมาเนี่ยคันฝนมามันสิเป็นแนวอื่นเบิดนะก็เลยต้องฟ้าวครับเพราะว่าช่วงถึงระยะฝน ฝนมาปีหน้าพอได้เมียได้อยู่หลบฝนดีๆนะครับนี่คือความตั้งใจที่เฮ็ดไว้มื้อนี้ อ้าว
เอาเป็นกำลังใจให้บ่าวนิพนธ์เอา
มีหยังบ่ครับครับขอบคุณครับขอบคุณคุณอาครับ
ครับผม
แม่น
บ่าวเอทิ้งท้ายจักหน่อยนะบ่าวเอบอก
แม่นบ่ได้มาหาดู๋นะครับ แค่แวะมาเยี่ยมยามว่าบ่าวนิพนธ์เป็นจั่งใดดีใจเดะเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่คืออาที่อ้ายอยู่นำตั้งแต่
ครับ ครับ
สมัยไปเรียนอยู่ในเมืองไปบีบขาให้ตั้งแต่สมัยคุณอายังบ่ได้เป็นสจ.พู้นเดะ
ครับ ครับ
ครับ
สมัยตั้งแต่ บุกเบิกงานการเมืองมาตลอดตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะแต่ว่าบ่าวนิพนธ์นี่ บ่ได้ จริงๆอะงานการเมืองบ่ได้รู้หรอกครับมารู้กับคุณอา
ครับผม ครับ
เข้าประชุมสภาจังหวัด ก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปได้เบิ่งงบประมาณของสกลนครแต่ละปีใช้ไปเท่าใด
ครับ
ใช้ไปหม้องใดแหน่ ก็ได้รู้เพราะว่าคุณอาเรียนรู้งานการเมืองให้เป็นคนสนใจการบ้านการเมืองอยู่ครับแต่ว่าให้ ไป
ไปเฮ็ดไปเล่น
เฮ็ ดไปซอย ให้ซอยทางอื่นซะนะครับแต่ว่าสิให้ไปเป็น ให้ลงไปจัดการในเรื่องการเมืองเลยโอ้คือสิ มันหลายปัจจัยเนาะครับเนาะมันหลายปัจจัยหลายอย่าง
บ่าวเอ เคยแนะนำให้นิพนธ์ลงสจ.อยู่เดะนิพนธ์บ่เอา
บ่ครับ <chuckles>
ครับ คือก่อนที่จะไปทำเพื่อคนอื่นนี่ในบ้านเราเฮ็ดดีหรือยังนะครับ
ครับ ๆ ๆ
ในบ้านบ่แม่นว่าเราบ่เฮ็ดเลยในสังคมเราก็ทำไปเท่าในส่วนที่เราทำได้แม่นบ่คุณอา
แม่นครับ
เราเฮ็ดไปในส่วนที่เล็กๆน้อยๆอันใดเราช่วยสังคมได้ คือไอ้จอนนี่เพิ่นเว้าล่ะ จริงๆสโลแกนนี่เจ้าของคิดในใจอยู่แล้วว่าบ่ซอยก็บ่เป็นหยังว่าแต่อย่าไปสร้างปัญหาให้สังคมก็พอละแ
อืม
ครับ
ค่นั้นก็ถือว่าเป็นการซอยละ
อืม
ครับ
ที่นี่อันใดเล็กๆน้อยๆที่เฮาซอยสังคมเนี่ยซอยไปเฮาบ่จำเป็นต้องว่าเป็นนักการเมืองแล้วเฮายังไปเฮ็ด
ครับครับ
เพื่อสังคมอย่างเดียวเสมอไป
ครับ
เฮาซอยได้เฮาซอยไปเฮาเฮ็ดไป
ครับ
แต่ได้ หมู่ได้เสี่ยวก็เป็นนักการเมืองได้คุณอาก็เป็นนักการเมืองได้ คือคลุกคลีอยู่กับการเมืองอยู่ครับแต่ก็สนใจแต่ว่าก็ให้ลงไปเล่นมันบ่ ได้ครับในบ้านเจ้าของนี่ยังดูแล
ยังจัดการบ่ทันแล้วเนาะ
บ้านยังดูแลคนที่เฮาฮักยังบ่ดีเลยหม้องอยู่หม้องเซายังบ่เรียบร้อย สิไปเฮ็ดเสียสละเจ้าของเพื่อการเมืองเลยนี่ โอ้มันก็ยากครับความเป็นจริงแต่ว่าก็มีความตั้งใจซอยบ้านซอยเมืองในด้านอื่นเฮาก็ซอยไป
ครับผมครับ
แม่นว่า support เรื่องอื่นไป
ครับ
เนาะว่าเองเนาะ
ครับ
โอเค
สุดท้ายก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ
ครับ
บ่ว่าสิเป็นบ่าวเอ บ่าวนิพนธ์ แล้วก็ช่องสจ.ชยันต์ บ้านม่วงนะครับ บ่ว่าพี่น้องสิเฮ็ดสาขาอาชีพใดจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะนะครับ
ครับ
ต่างคนต่างอาชีพ
แม่น
ต่างคนต่างมีหน้าที่ของแต่ละคนครับ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤต
ครับ
โควิดพร้อมครับพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนครับสู้ครับสู้ครับ
ครับ สู้ครับสู้
ผมก็สู้ครับพี่น้องครับจริงๆครับผมก็บ่ได้ ความลำบากมันอยู่ในใจเนี่ยเฮาบ่จำเป็นต้องระบายความทุกข์ความยากออกมาหรอกครับผมก็ปากกัดตีนถีบเหมือนกันครับมันต้องต่อสู้ดิ้นรนไปเพราะว่าเฮาเกิดมาสู้เนาะครับ
ครับผม
ผมสู้มาแต่น้อยการต่อสู้ของผมมันก็เลยเฮ็ดให้ผมมีภูมิต้านทานหลาย
ครับ
อาจจะหลายก็ หลายๆคนที่บ่ได้ปากกัดตีนถีบคืออ้ายเด้
ครับแม่นๆๆครับ
ความทุกข์ความลำบากมันจะเป็นภูมิต้านทานเป็นเกราะ ให้เฮาเองครับคนอีสานบ้านเฮามันสุดยอดอยู่แล้วเข้มแข็ง
ครับ
ต่อสู้ผ่านชีวิตมามัน หนักแน่นมันเข้มแข็งมันบ่ท้อแท้อิหยังง่ายๆอยู่แล้วครับ
ครับผมครับ อ่ะขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ
โอเคครับครับผม ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ